สวัสดีครับทุกคน และในวันนี้นะครับผมเราก็มา อยู่ผม rov chanel นะครับผมแล้ววันวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับซีรีส์ Zombie Universe ซีรีส์ Skibidi Toilet Zombie Universe อี พี ที่ หกสิบเจ็ด นั่นเองครับ โดยใน อี พี นี้นะครับผม เอ่อหกสิบเจ็ด เท่าไหร่
ก็ไม่เอา
ก็ อี พี ที่ หกสิบเจ็ด
เหี้ย
นั่นแหละนะครับผมผมผมเป็นอะไรไม่รู้ ซึ่งใน อี พี นี้นะครับ มันมีข้อสงสัย หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านเปอร์เซ็นต์ ข้อสงสัยคือ หนึ่งจุดห้า ล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผม จะมีอะไรน่าสงสัยบ้าง เราไปพร้อมดูกันเลย เปิดมาฉากแรกนะครับ ภาพก็จะต่อจากความเดิมตอนที่แล้ว ที่ตัวของซอมบี้เท Stop a Minute เอ้ยไม่ใช่ ซอมบี้ Stop a Minute เนี่ยนะครับ วิ่งไปหา Scientist Cameraman หรือเปล่าไม่รู้นะ และหุ่นยนต์ของ Scientist Cameraman เนี่ย ก็ได้ตกลงกลางกระทันหัน และ Scientist Cameraman แกก็กระเด็นมานะครับ พร้อมกับตอนนี้นะครับผมแกก็นอนแอ้งแม้งอยู่นะครับ ด้วยความที่พี่แกเนี่ยนะครับผมพี่แกก็ทำการลุกขึ้นมานะครับผมและหลังจากนั้นพี่แกก็ มองไปที่ป่านะผมไม่ใช่สิ มองไปที่หุ่นยนต์นะครับผมที่มันตอนนี้ได้หลอมรวมเข้ากับ เอ็กซ์ สิบแปด ไปแล้วนั่นเอง จากการที่มาใช้ เอ็กซ์ สิบแปด เป็นเวลานานครับ ซึ่ง Scientist Cameraman เนี่ยแกก็เสียดายเป็นอย่างมากเลยนะ แล้วแกนะครับผมก็หัน ไปมองรอบๆนะครับผมก่อนที่ แกจะได้เห็นว่ารอบๆเนี่ยมีแต่ป่าเหมือนของธี่หยดอะเต็มไปหมดเลยนะครับผม แล้วก็ได้มีอะไรไม่รู้ผ่านหน้าผ่านตาพี่แกไปด้วยนะ ซึ่งพี่แกนะครับก็จะหันไปมอง แล้วก็เจอกับเจ้าซอมบี้ Skibidi Toilet นะครับ ซึ่งมันเนี่ยนะครับจะมาโจมตีพี่แกนะครับผม ใช่แล้วครับ กลุ่มซอมบี้พวกนี้เนี่ย ก็คือกลุ่มของพี่คิริโตะนั่นเองครับ ใช่แล้วครับ พี่คิริโตะเนี่ยแกตามมาถึงแกตามตัวของ Scientist Cameraman มาถึงในป่าแห่งนี้แล้วนั่นเอง ซึ่งพี่แกนะครับผมก็ได้
ไอ้เบื่อแกงเก็บเข้าตู้ด้วย
เดินก็ได้ทำการเดินมามองหน้านะครับผม และเจ้าซอมบี้เนี่ยนะครับมันก็เตรียมท่ายิงแล้วก็พุ่งเข้าไปทันที หวังจะโจมตีใส่ ซึ่งแน่นอนครับว่าหลังจากที่มันจะโจมตีใส่เนี่ยนะครับผมพี่ Scientist Cameraman ก็เอามือขึ้นมาบังครับ ก่อนที่อยู่ๆนะครับเจ้าซอมบี้ Stop a Minute จะได้โผล่ออกมา
ไอ้ตั้มมันไปหาหมอนี่หว่า
และทำการฟันเจ้าซอมบี้ขาดกระจุยทำให้พี่คิริโตะเนี่ยสงสัยมากเลยนะครับ
ตั้ม
และเจ้าซอมบี้เนี่ยนะครับมันก็กัดกินซอมบี้ ด้วยกันเองแบบอือหือ แล้วมันนะครับผมก็หันไปมองพี่คิริโตะด้วยนะครับผมพร้อมกับ เหมือนว่ารู้ว่าพี่คิริโตะมีซอมบี้เพิ่มนะครับผม ซึ่ง มันก็ทำการวิ่ง ซึ่งก็มีเจ้า ซอมบี้เฮ Stop a Minute อีกตัวหนึ่งโผล่ออกมานะครับ ซอมบี้ Stop a Minute มากันเป็นพวกเลยนะครับผม จะมากินซอมบี้ของกลุ่มพี่คิริโตะนั่นเองครับ ซึ่งมันก็ทำการกัดกินซอมบี้ด้วยนะครับผม นี่ทำการกัดกินซอมบี้นะผมแบบอย่างอร่อยอร่อยเลยนะทุกคน และหลังจากนั้นมันก็กินต่อไปเรื่อยๆนะครับผมพอเจ้าซอมบี้ตัวนั้นเนี่ยมันนะครับผมพยายามจะตอบโต้ครับแต่ว่าเจ้าซอมบี้ Stop a Minute ตัวนี้เนี่ยมันก็มีปากสามปากครับมันก็ทำการกัดเข้าไปที่เจ้าซอมบี้ตัวนั้นทันทีและมันก็ระเบิดตูม ซอมบี้นะระเบิด และพวกซอมบี้ก็พยายามยิงครับแต่ว่าข้างหลังของพวกซอมบี้นั้นมีไททันซอมบี้ Stop a Minute โผล่ออกมาครับ มีขนาดไททันด้วยเหรอวะเนี่ย โผล่ออกมาและจับพวกซอมบี้ที่อยู่แถวนั้นกินเป็นอาหารครับ สิ่งที่ผมงงก็คือทำไมมันถึงไม่กินมนุษย์มันถึงเลือกที่จะกินซอมบี้นะครับผม พอมันนะครับผมนะทำการ ทำการกินหรือว่ากัดกินเจ้าพวกซอมบี้ของกลุ่มพี่คิริโตะจนหมดแล้วเนี่ยมันนะครับผมนะก็กินอย่างอร่อยอร่อยแล้วเจ้าตัวใหญ่เนี่ย แถมยังแถมยังบีบมันจนระเบิดไปอีกด้วย ก่อนที่ซอมบี้ Cameraman ตัวนี้เนี่ยจะไม่รอดจากเนื้อมือของซอมบี้ของซอมบี้ Stop a Minute ครับ พอดูเหมือนว่าซอมบี้ Stop a Minute เนี่ยมันก็จะได้กินเจ้าซอมบี้ตัวนั้นไปด้วย และพี่คิริโตะนะครับก็พยายามมองไปรอบๆและเจอกับเจ้าซอมบี้ Stop a Minute มายืนอยู่ตรงหน้าพี่แกครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าตอนนี้พี่คิริโตะก็ชีฟ แล้วล่ะ เพราะมันได้เดินเข้าอยู่ตรงหน้าของพี่คิริโตะนั่นเองครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับโมอิก้านะครับผมก็พยายามที่จะสั่งการเจ้า เจ้าอะไรวะเจ้าซอมบี้ Stop a Minute พบกับเชื่อฟังฉันสิซึ่งเจ้าซอมบี้ Stop a Minute มันก็ถีบพี่คิริโตะเฉยเลยครับ double ถีบเข้าไปเต็มๆ ตูมก็เด็นไปชนกับอะไรก็ไม่รู้ แล้วหลังจากนั้นนะครับผมตัวของเจ้าซอมบี้ Stop a Minute มันก็ทำการ เอาเอาเอามือเนี่ยทุบลงไปกับพื้นนะครับผมเพื่อที่มันเนี่ยจะได้ให้พี่คิริโตะเนี่ยโดนหนองโพงของมันเนี่ยนะครับผมทำการล็อกตัวเอาไว้นะครับไม่ให้พี่คิริโตะหนีไปไหนก็คือล็อกไว้เฉยๆนะยังไม่ทันได้ทำอะไรพร้อมกับมันได้บอกว่าเราต้องการซอมบี้เพิ่มซอมบี้พูดได้พี่คิริโตะนะครับแกก็ทำการใช้ประตูมิติแล้วก็วาร์ปหนีไปที่ฐานของพี่แกทันที ส่วนเจ้าซอมบี้ Stop a Minute เนี่ยนะครับผมตัวของมันนะครับผมก็ยืนอึ้งเลยนะครับว่าพี่คิริโตะเนี่ยหายไปไหน และ Scientist Cameraman นะครับผมแกก็หันไปเห็น เอ็กซ์ สิบแปด แกก็เลยทำการรีบวิ่งนะครับผมไปหยิบ เอ็กซ์ สิบแปด มาทันทีเลยนะครับเพราะว่าพี่แกเนี่ยกลัวซอมบี้ Stop a Minute เป็นอย่างมาก ซึ่งเจ้ามีซอมบี้ Cameraman เนี่ยตามพี่แกมาด้วยนะครับผม ซึ่งเจ้าซอมบี้ Cameraman ตัวนั้นเนี่ยมันจะกัดพี่แกเว้ยแต่ว่าพี่ Scientist Cameraman เนี่ยก็เอามือก็แขนปัดป้องเอาไว้นะครับผมแบบไม่ได้โดนเจ้าซอมบี้ Cameraman ตัวนั้นกัดแม้แต่อย่างใดนะ พี่แกก็สกัดอยู่อย่างนั้นจนหุ่นยนต์ตัวเล็กใน อี พี ใน อี พี ที่แล้ว ที่แบบที่มันเคยมาช่วยพี่ Scientist Cameraman เนี่ยมันก็ได้เข้ามาช่วยพี่ Scientist Cameraman นะครับด้วยการที่มันได้รัวปืนกลเข้าใส่ซอมบี้ Cameraman ตรงนั้นทันทีซึ่งมันซึ่งพี่ Cameraman แกก็พยายามหลบเลือดสีเขียวของมันอะนะ และมันก็ได้ตุยเย่ลงไปนะครับผมซึ่งทำให้พี่ Scientist Cameraman เนี่ยนะครับแกหันไปมองเจ้าเครื่องนั้น ซึ่งเจ้า robot ตัวจิ๋วเนี่ยมันก็หยิบ เอ็กซ์ สิบแปด มาให้พี่แกนะครับซึ่งพี่แกก็พยายามที่จะเดินนะครับผมแต่ว่าพี่แกก็หันไปเจอกับเจ้าซอมบี้ Stop a Minute เฉยเลยครับ ซึ่งตอนแรกผมคิดว่ามันจะกินนะครับผมแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันได้ลุกขึ้นมานะครับผม แล้วเจ้าซอมบี้ Stop a Minute ก็มอง Scientist Cameraman นะครับผม แบบตัวแบบ แบบมันตัวใหญ่จริงนะซอมบี้ Stop a Minute มันมันได้พูดกับพี่ Scientist Cameraman ว่าออกไปจากป่าซะ พอมันพูดจบนะครับผมมันก็เดินเมินพี่ Scientist Cameraman ไปเลยนะครับผมก็คือเป็นโชคดีของ Scientist Cameraman นะครับที่กลุ่มซอมบี้พวกนี้มันไม่กินคนครับมันกินแต่ซอมบี้ด้วยกันเองนั่นเองครับซึ่งเป็นซอมบี้เพศหนึ่งที่ผมคิดว่า โอ้โหเกือบแน่นอนครับถ้าเกิดว่า ก่อนที่พี่คิริโตะจะได้บอกว่าก่อนที่หมออีกาจะได้พูดครับว่าทำไมมันถึงไม่เชื่อฟังฉัน มันฉลาด มันเป็นภัยคุกคาม เราต้องทำลายมัน พวกมันมีเยอะแยะ พวกมันเป็นใคร เกิดเรื่องนี้เกิดขึ้นได้ยังอย่างไรคำพูดจากหมออีกาที่มีกันตั้งหลายคนจนพี่คิริโตะเริ่มปวดหัวครับเลยระเบิดพลังออกมา และเมื่อพี่คิริโตะนะครับผมหันไปมองเจ้าคนคนหนึ่งมันก็ทำการอุ้มเอกมันก็ทำการอุ้ม ลูกแก้วสีเขียวแล้วก็สีชมพูเอาไว้ในกำมือครับรวมถึงสีแดงด้วยพี่คิริโตะก็มองมันแบบ ไม่ให้เอาไปง่ายๆก่อนที่จะอยู่นะครับผมหุ่นยนต์สีหุ่นยนต์ตัวนี้มันจะได้พา Scientist Cameraman นะครับเดินออกจากป่าที่หยดของเขานะครับผมก่อนที่จะอยู่นะครับผมใครไม่รู้นะครับส่งเจ้าซอมบี้ Scientist มา ดักหน้าของพี่คิริโตะเอาไว้ครับ ซึ่งมันเนี่ยนะครับมาดักหน้าของ Scientist Cameraman เอาไว้นั่นเอง และและจากนั้นนะครับเจ้าหุ่นยนต์นะครับผมมันก็วิ่งเข้ามาหลบหลังของ Scientist Cameraman ทันทีซอมบี้ด็อกเตอร์นะครับผมมันตอนนี้มันได้ยิงเลเซอร์สีเหลืองเข้าใส่ทาง Scientist Cameraman ครับ Scientist Cameraman แกก็เอามือขึ้นมาปัดป้องแต่ว่าก็มีคนเข้ามาช่วยเหลือพี่แกเอาไว้ได้ทันครับเจ้าตัวนั้นก็คือ Scientist Scientist <laughs> เจอ Scientist ใช่แล้วครับ ด็อกเตอร์เวอร์ชันเวอร์ชัน แล้วอยู่ๆเจ้าหุ่นยนต์มันก็เป็นอะไรก็ไม่รู้ครับเจ้าซอมบี้ด็อกเตอร์ก็เลยคำรามเขาเห็นว่าเจ้าหน้าเหมือนพี่แกเป็นอย่างมากเลยนะครับ ซึ่งเจ้าด็อกเตอร์นะครับผมที่เพิ่งมาเจอตัวเองในร่างของซอมบี้เนี่ยพี่แกก็เตรียมท่าสู้เอาไว้อยู่แล้วครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับผมพี่แกก็ทำการยิงเลเซอร์สีแดงโจมตีอัดใส่ ทันทีและซีรีส์ Skibidi Toilet Zombie Universe ก็ได้ตัดจบลงไปแต่เพียงเท่านี้ครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมก็ถือว่า อี พี นี้ก็ดูเดือด <laughs> เลื่อนพลาดนะครับและมีข้อสงสัยที่ผมบอกไว้ตอนต้นคลิปเลยนะครับผมข้อสงสัยก็คือเจ้าซอมบี้เจ้าซอมบี้ Stop a Minute ทำไมมันถึงไม่กินคนแถมเลือกที่จะไปกินซอมบี้ด้วยซ้ำนะครับซึ่งถ้าเกิดมีซอมบี้ประเภทนี้อยู่จริงๆเนี่ยผมคิดว่าเราคงรอดจากมันเราคงรอดได้ครับ แล้วผมบอกก่อนเลยนะครับว่าเจ้าซอมบี้เนี่ย มันแบบเจ้าซอมบี้ตัวนี้เนี่ยมันไม่กินคนแล้วมันแบบมันมันหล่อเท่เหละท่อเออไม่กินคนถือว่าหล่อเท่เหละท่อมาก แต่ว่าก็จะมีอยู่หลาย ๆ ตัวเลยนะครับ ทุกคนที่มันน่าเกลียดน่ากลัวมากแต่มันไม่ได้กินมนุษย์นะครับ เช่นไททันซอมบี้ Stop a Minute มันมีได้ไงวะไททัน โอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับฮู้